นะคะใครอยากทานมะพร้าวนะคะ คว้านนะ40อร่อยมากหวาน
ที่บ้านถ้าซื้อไปเป็นลูกนะกว่าจะปอกได้เหงื่อแตก
พิกัดหน้าหมู่บ้านริมทะเลนะคะ เส้นอะไรนะพญาสัจจาเส้น
นั้นมันอ่อนเกินไป
อืม
สดจากไร่
ต้องปอกยังไงไม่ให้โดนเนื้อ นี่ส่งไปโคราชแล้วเหรอคะ
มันต้อง
หวานหวาน
กะ พอดีพอดีด้วยนะ อ่ะ โอ้ โอ้
โอ้ใช้หลายสเต็ป
เออ
แกะสลัก
ไปฝึกมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ฝึกมาครับ
ไม่ฝึกไม่ได้นะคะแบบนี้
มืออาชีพ
ทำแบบนี้มันทำง่าย
ง่ายง่ายคนทำเป็นมันก็ง่ายคนไม่เป็นเนี่ยมันยาก
ยากตรงไหนรู้ไหม
<laughs> นี่
ยากตรงมะพร้าว
ตอนที่ปอกเปลือกออก
<laughs> เลือกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเหมือนการแกะสลักเลยเนาะ
อ๋อ
ครับ
อืม
โดยเฉพาะเลย
โอ้ ได้แล้วนะคะ
แป๊บเดียวเอง
ยากตรงที่เรารู้เนื้อมะพร้าว
เออ มาอุดหนุนน้องได้เลยนะคะ อยู่ที่ หน้าหมู่บ้านริมทะเลเส้นพญาสัจจานะคะ อร่อยมากๆนะคะ หวาน
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลนะธรรมชาติดูแลสุขภาพนะคะ นี่